เฟื่องเรื่องทุเรียนอีกครั้ง วันนี้ลุงออสจะมาชวนคุยเรื่องที่เกษตรกรหลายคนกังวลใจมากๆ นั่นก็คือ ผลทุเรียนร่วงกลางคัน
ใช่ค่ะลุงออสผลร่วงกลางคันนี่แหละทำให้เสียกำลังใจสุดๆ ทั้งๆที่ดอกติดดีแล้ว แต่ผลกลับไม่อยู่จนถึงเก็บเกี่ยว
สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ผลร่วงก็มีหลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องอาหารไม่พอ รากไม่แข็งแรง ขาดน้ำบ้าง หรือบางทีแมลงกับเชื้อโรคก็เข้ามาแทรก
แล้วถ้าอยากให้ผลดกไม่ร่วงกลางคัน เกษตรกรต้องเริ่มจากดูแลรากเลยค่ะ เพราะรากเป็นตัวพาอาหารและน้ำไปเลี้ยงผล ถ้ารากเดินดี น้ำเดิน อาหารเดิน ผลก็จะโตสมบูรณ์
ถูกต้องเลยครับ อีกอย่างคือต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ขาดไม่เกิน โดยเฉพาะช่วงผลกำลังขยาย ถ้าขาดน้ำผลจะร่วงง่ายมาก
ในด้านอาหาร ขอแนะนำชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์มีธาตุอาหารหลัก รอง เสริมครบ จะช่วยให้ผนังเซลล์แข็งแรง ผลเกาะแน่น ก้านผลเหนียว ไม่ร่วงกลางคัน
และที่สำคัญต้องจัดการโรคกับแมลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเพลี้ยไฟกับเชื้อราไฟทอปธอร่า เพราะสองตัวนี้ทำให้ต้นอ่อนแอ ผลก็ร่วงได้ง่าย
สรุปก็คือ ถ้าอยากให้ผลดกไม่ร่วงกลางคัน ต้องดูแลรากให้แข็งแรง ให้น้ำสม่ำเสมอ บำรุงโดยชุดคู่หูเวอร์แพลนอย่างต่อเนื่องค่ะ และป้องกันโรคแมลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทำครบแบบนี้รับรองได้ผลจริงครับ ผลดกเต็มต้นไม่หล่นเสียกลางทาง
ตาผ่อง วันนี้คุยเฟื่องเรื่องทุเรียนก็ฝากเคล็ดลับสั้นๆ แต่ใช้ได้จริงไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า
สวัสดีครับ